เอาเก็บลูกเก็บ
เจ็
เก็บเร็วๆ
ไม่เจ็บ
หมดแล้วลูกหมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วเอาเก็บ
หมดแล้ว
หมดแล้วนี่เก็บแค่นี้ก็พอลูกเก็บแค่นี้ก็พออ่ะเอาแม่เก็บให้อ่ะแม่ช่วยอ่ะ
เอารีบหยอดรีบหยอดลูกรีบหยอดง่วงนี่พ่อจะนอนแล้วนี่โอ้เก่งจังเลยจะหมดแล้ว สองอันดับหนึ่งสอง
เอาหมู
เออเอาใส่อันนี้ก่อนลูกหมู
หมูไห
หมูค่อยเก็บ หมูหาย
ไห
หมู
หมูอยู่ข้างหลังนี่
หมูหายอ่ะหมูอยู่นี่ลูกหมูไม่ได้หายไปไหนนี่ หมูอยู่นี่
อ่าไม่ต้องใส่หมูละใส่อันนั้นก่อนเนาะ
เอาใส่ตรงนี้ลูก
เราเพิ่งเอาออกจากหมูมาเมื่อกี้
พรุ่งนี้ค่อยหยอดใส่หมูใหม่ เดี๋ยวแม่เอาให้ใหม่ อันนี้หยอดใส่นี่เลยลูก
หมูมันเต็มแล้วเราเอามาใส่ตัวนี้ลูกอ๋อ
เอาแม่เก็บหมูก่อน
เต็มตีนเลยได้หวาน
อะ
หมดหรือยังเออ
เอา
เอา
เอาไม่ลงอะทำดีๆ
ทำไม เอายุ่มหมุนกลุ่มหมุน
เอา
แกะไม่ได้นะลูก อันนี้ไม่เหมือนหมูนะ อันนี้
เอาเอาตังค์ขึ้นมาหยอดละแม่
เอาตังค์อ่ะ อีกเหรียญหนึ่งอยู่ไหนแล้ว โยนไปไหนแล้วอ่ะลูกอ่ะ อ่ะ อ่ะ เหรียญสุดท้ายละหยอดลงไป เร็วๆเย
เย้้
เสร็จแล
เก่งตบมือตบ้มือตบมือตบมือ
วตบมือตบมือตบมือ เก่งมาก เก่งมาก
อ่าไปนอนทีนี้นะไปล้างมือลูก
ไปล้างมือก่อนแล้วค่อยมานอน
เยอะ นะเยอะ
หยอดอะไรลูก พรุ่งนี้ค่อยหยอดลูก
หมดแล้วหมดแล้วลูก
หมดแล้ว
ไอมีเยอะ
ไม่มีหยอด <laughs> ไหนดูหมูสิ เหลือไหมในหมูเนี่ยมีตังเหลือไหม
จะไหนกัน
นี่ไงตังหยอดนี่ไปหมดแล้ว
กัน
เอาเก็บเอาเข้าไปเก็บลูกเอาเข้าไปเก็บตังตังเอาเข้าไปเก็บ
เอาเก็บเก็บเก็บเอาเก็บ อย่าเท
จะไปเทออกเลยนะลูกมันอันใหญ่เลยโอ้ยยกได้วะ โบนเพิ่นเนี่ยมันจะทับตีนเจ้าของอยู่ดอกนักแท้
จบพลัง
เจ็บไหมล่ะลูก
เจ็บไหม
เอาเก็บเก็บเก็บลูกพอแล้วพอแล้วเอาไปเก็บลูกป่ะ
มันจะตกที่นอน
อ่ะพอแล้ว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  เอาไปเก็บไปเก็บไปเก็บพรุ่งนี้ก็หยอดใหม่อ่ะแม่เอาไปเก็บแม่เอาไปเก็บแม่เก็บให้แม่เอาไปเก็บ
ด้านไหน
แม่เก็บแล้ว
ไหนไหน
พรุ่งนี้ค่อยเล่นลูก พรุ่งนี้ค่อยหยอด
แหมไม่ต้องออกมา
ทิ้งทิ้งทิ้ง อย่าเล่น
เออเพื่อนแกะได้ด้วยนะพอแล้วพอแล้วลูกพอแล้ว
ไหนตัน
ในตัง ตังก็อยู่ในกระปุกในถังนั่นไงลูก
ตัน
อยู่ในถังหยอดไปแล้ว เอาไว้เอาไว้โตค่อยเปิด
หนึ่ง
โตค่อยเปิด
บ่
เอาไว้เรียนต่อ
ไหนก็
ขอ
ก็ไม่เลย
ขอแม่หน่อย แม่ให้เจดีไปหมดแล้ว
หมด
พรุ่งนี้แม่ให้ใหม่
ไม่มีไม่มีหมด
ไม่มีหมดไม่มีหมด ตังค์มีเยอะมากจนไม่มีหมดเลย
ไม่มีหมดเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่เอามาให้ใหม่ โอเคไหมคะ โอเคไหม
แค่
โอเค งั้นวันนี้นอนได้แล้วนะคะ โอเคไหม
ว่ายายามันจะหัวทิ่มลูก
ลุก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 
เก็บเก็บเก็บ
ไม่เอามันจะหงาย ลุก พอพอสกปรกปะไปล้างมือปะเร็ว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 มือมือดูมือสิ ยีดำปิดปีเล
อ่ะไปไปเดี๋ยวนี้ก็คือเดี๋ยวนี้ไปไปทำให้มันเสร็จ
ย ไปลุก เร็ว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 ไป.